วัสดีค่ะ วันนี้ทำไมหมาอย่างนี้ แค่เดินเข้ามาก็เจอแล้วว่ะดู โหยเสียดายจังเพื่อนๆ คนอื่นไม่ได้มา ดูนะคะ ดูเห็ดเยอะมากเลย ดูเห็ดเยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูตรงนี้อีกนะ
หมานพบตัวนำโชคมาแล้วนะ
ดูนะคะเพื่อนๆ ดูเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้อีกนะปอยเองเข้าไปตรงนั้นนะ ให้ตัวนำโชคเก็บ อันนี้คือตัวนำโชคนี่ ตัวอะไร ตัวเงินตัวทอง
<laughs> ตัวนำโชค
โอ้
เป็นแมว
ปอยนี่อีกนะเห็นปะ โอ้ยมาตัวนำโชคนี่เอง เดี๋ยวต้องพามาบ่อยๆ เดี๋ยวต้องซื้อเชือกจูงละ เดี๋ยวหนีไปที่อื่น นี่ เยอะด้วย หมานหมานเพื่อนหมานหมาน มาแค่สองคน แล้วบอกเพเล่แล้วว่าจะตะโกนให้ลั่นป่า กลับไปเก็บก่อน หาย
ตัวนำโชคกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่
เยอะแท้ โอ้ยสวยด้วยแหละ เน่าก็มีนะปอย อุ้ยแมลงเริ่มตอมฉันละ เมื่อกี้เธอบอกเธอมีอะไรนะที่สุมหัว
อ๋อ
เออเอามาให้ฉันยืมก็ได้ ฉันลืม
ฉันมีที่สุมหัว เธอจะเอาอะไรมีครบทุกอย่าง
ที่สุมหัว
กระเป๋าฉัน
ที่สุมหัว
จากกระเบือยันเรือรบ
ที่สวมเขามีเปล่าที่ <laughs> อุ้ยหายุงเติมเหรอ โอ้ย มากันแบบสนุกสนุก มากันแบบสนุกสนุก โอ้ยอันนี้ก็ โหนี้ไม่ค่อยสวยแล้ว เอาไปเนาะไปเล็มเอา ยุงเกาะมือแล้ว ไม่ได้ใส่ถุงมือไง ขอมาเก็บตรงนี้ก่อนนะ ดอกสวยด้วย นี่ นี่ โอ้ย เนื่องอะมันอยู่ตรงนู้นเห็นไหม
มือมียัง
มีถ้าเราไม่เข้าไปเมื่อกี้ไม่เจอหรอก ฉันปวดฉี่ทีไรฉันเจอเห็ดทุกทีฉันไม่รู้เป็นโรค โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันแล้ว ขอแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน บ๊ายบาย อยู่ป่านี้นะเด้อ